ผลไม้แปลกเป็นเบอร์รี่สีเหลืองรสชาติเหมือนองุ่น ชื่อเหมือนมะยมแต่ดันเป็นตระกูลกระบองเพชรโอ้โหรวบรวมหลากหลายสายพันธุ์มาไว้ที่ต้นเดียว มันคือลูกอะไรมีใครเคยเห็นบ้างเดี๋ยววันนี้แม็กซ์สดจากสวนและคุณแม่จะพาไปทำความรู้จักผลไม้แปลกชนิดนี้กันครับ ผลไม้แปลกจากต่างประเทศครับ มีใครรู้จักบ้าง เชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยเห็นเลยแล้วก็ไม่รู้จักด้วยเพราะแม็กเองเนี่ย ในฐานะที่เป็นคนคอชอบหาผลไม้แปลกๆมานะไม่เคยเห็นเลยและไม่รู้จักเลย แม่มีหนาม
ว่า
มีหนามเนี่ยมันมีหนามทั้งลูกเลย อย่าไปจับมั่วซั่วนะจับไม่ได้นะหนามทิ่มนะ
เออ ลูกมันก็เป็นหนามด้วย
ใช่ครับมันเป็นอะไรรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนลูกข่อยอ่ะ
<laughs> มะยมฝรั่งครับผมนี่เขามีชื่อว่าบาร์เบโดส มีใครเคยเห็นบ้างน่าจะไม่เคยอ่ะนะแม่ดูใกล้ๆเห็นปะมันจะมีหนามนะครับอยู่แบบนี้เห็นปะ
ลูกมันก็เป็นหนามนะเนี่ย
เป็นหนามหมดเลยครับ
แล้วเขาไปตัดมันยังไงมาปลูก ต้นก็หนาม
หรือว่า หนาม
โอ้โห
นี่อันนี้ต้นเนี่ยตัดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะใบยังไม่เหี่ยวเลยนะครับทุกคนดูดินี่เวลาออกลูกเขาจะมาเป็นกิ่งแบบนี้เลยแม่ก่อนที่จะมาเป็นลูกแบบนี้เขาเป็นดอกสวยมากจะเป็นช่อดอกสวยมากแต่หนามเยอะเป็นไม้แบบตกแต่งประดับอะไรแบบนี้นะฮะแล้วออกลูกมาเป็นผลแบบนี้ให้เราชิมได้
เหรอ เอาแล้วมันเป็นดอกไม้ประดับแล้วจะไปกินได้หรือ
นี่ กินได้สิดอกสวยลูกกินได้ นี่ไงเตรียมมาให้แล้วเรียบร้อยร้อยร้อย ขึ้นชื่อว่ามะยมฝรั่งมันต้อง
เปรี้ยว
<laughs> เดี๋ยวเรามาผ่าเนื้อด้านในดูกันก่อนนะไม่เคยเห็นเหมือนกันนะทุกคนนะอ่ะอยากเห็นข้างในมันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองผ่ากันดู
เหมือน สับปะรดไหมที่เป็นหนามตามันนั่นน่ะ
ฮะ นี่ ชาดา
อ่า
เฮ้ยแปลกดีอ่ะ มันจะมีเม็ดอยู่ข้างในแบบนี้นะครับแล้วเนื้อจะนิ่มๆแบบนี้ นี่แล้วตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
อันนั้นมันเป็นที่ห่อกันเม็ดมันว่ะ
มีเม็ดสีดำๆแบบนี้นะทุกคนเม็ดนี้น่าจะไปปลูกต่อได้นะ นี่ เม็ดเป็นแบบนี้นะฮะสีดำๆนี่ นี่
เออ
แต่อันนี้จะนิ่มๆนะฮะไม่มีเหมือนวุ้นด้วยแม่อยู่ข้างในอ่ะ
เนาะ
เห็นปะเห็นปะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เนี่ยมันจะมีเป็นวุ้นๆอยู่ข้างในแบบนี้ทุกคน นี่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 
นั่นน่ะ
นี่ เอ้ย แปลกดีเหมือนกันนะฮะชืบแม่ลองชิมแบบนี้ก่อนสิ <laughs> คนละครึ่งคนละครึ่ง <laughs> ทำหน้า ผลไม้แปลกนะไม่มีใครเคยเห็นเลยนะเธอถือว่าเป็นคนโชคดีมากได้กิน
โชคดีหรือโชคร้าย
<laughs> จะตายไหม
ไม่ตายแล้วมั้ง
<laughs>
เขามาให้เราชิมเราต้องชิม
อ่ะลองหนึ่งสองสาม
ลอง หืม
ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น
เปรี้ยวจะเลอะจะเลอะเปรี้ยวเปรี้ยว
เหมือนองุ่นอะเปลือกและเนื้อเหมือนองุ่น
อืมอืม อืม ใช่
คล้ายองุ่นเลย
ชิมนี้ดิ
จืดๆเปรี้ยวๆทุกคน อ่ะลอง กินเหมือนกลัวๆ
อืมจิ้มกับน้ำพริกเกลืออร่อย
อร่อย
Okay.
เปรี้ยวๆจืดๆถ้าจิ้มพริกเกลือจะเป็นยังไงเนี่ยอ่ะลองชิม
อืม
นี่
เปลือกมันก็คล้ายองุ่นนะ ออกเหนียวๆคล้ายๆองุ่นอะเปลือกมันอะ
รสชาติเหมือนองุ่นเลยทุกคน พอจิ้มพริกเกลือแล้วอร่อย
อร่อย
ก็แอบจะคล้ายมะยมผสมองุ่น แม่เชื่อไหมว่าเนี่ยคือ กระบองเพชร
ฮะ
กระบองเพชรมันเป็นต้นไม้ตระกูลเดียวกับกระบองเพชรนะถ้าทุกคนสังเกตดีๆมันจะเป็นหนามลูกเนี่ย ก็คล้ายๆลักษณะของพวกลูกกระบองเพชรอะไรแบบนี้เห็นป่ะเห็นป่ะ เนี่ย
เออมันมีหนามนะ
ใช่ครับใบมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยนะฮะเป็นตระกูลเดียวกับพวกแคคตัสกระบองเพชรอะไรแบบนี้นะมันแปลกดีทุกคนมีใครเคยเห็นบ้างเท่าที่แม็กหาข้อมูลมานะใน ภาษาไทยยังไม่มีเลย เดี๋ยวแม็กจะไปหาข้อมูลแล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษ หาข้อมูลภาษาอังกฤษแล้วแปลเป็นภาษาไทย
ภาษาไทย
มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับใครอยากรู้บ้างว่ามันคืออะไรไปดูกันเลยครับผมมะยมบาร์เบโดสนะครับมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Pereskia aculeata มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางแถบอเมริกานะครับเช่นปานามาเวเนซุเอลาบราซิลโคลอมเบียอาร์เจนตินาและปารากวัยครับมะยมบาร์เบโดสนะครับจัดเป็นไม้พุ่มเลื้อยครับอยู่ในตระกูลกระบองเพชรหรือว่าแคคตัสครับและต้นของเขานะครับยังนำมาทำเป็นไม้ประดับได้ครับดอกของเขาจะออกมาเป็นช่อพุ่มสวยงามมากครับหลังจากติดดอกแล้วนะครับเขาจะให้ผลมาเป็นช่อเลยครับผลดิบจะมีสีเขียวนะครับเมื่อสุกจะเป็นสีเหลืองจะมีความฉ่ำน้ำครับรสชาติค่อนข้างเปรี้ยวสามารถทานได้และผลของเขาเนี่ยยังให้คุณค่าทางโภชนาการที่สูงมากๆครับทั้งวิตามิน
Okay.
A C D แถมยังมีธาตุเหล็กแคลเซียมฟอสฟอรัสและแมกนีเซียมนะครับที่สูงกว่าในผักโขมด้วยและเจ้าผลบาร์เบโดสนะครับยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพที่ดีด้วยครับช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงบำรุงสายตามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงครับยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้องอกแก้อาการปวดหัวครับแก้แผลในกระเพาะอาหารแก้โรคริดสีดวงทวารแก้ผิวหนังอักเสบครับแก้อาการปวดทั่วไปตามข้อไขกระดูกแต่ก็มีข้อควรระวังนะครับต้นเขาเนี่ยจะมีหนามอยู่เยอะมากๆเวลาจะเก็บมารับประทานนะครับต้องเอาหนามออกให้หมดนะก่อนที่แม่จะเอามาให้คุณแม่ชิมนะครับแม่ก็นั่งเด็ดหนามออกโอ้โหทิ่มมือไปหลายรอบเลยครับสำหรับเจ้าผลบาร์เบโดสนะครับที่แม็กนำมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูวันนี้เนี่ยแม็กได้มาจากพี่เหมียวสวนคุณเหมียวครับพี่เหมียวบอกกับทางแม็กว่าเป็นไม้ประดับตัวใหม่ที่น่าปลูกมากครับนอกจากจะให้ดอกสวยแล้วเนี่ยยังให้ผลที่ทานได้ด้วยสำหรับใครที่อยากหาต้นไม้แปลกๆสวยๆไปปลูกที่สวนหน้าบ้านนะครับก็สามารถติดต่อไปที่สวนคุณเหมียวได้เลยครับเดี๋ยวแม็กจะทิ้ง contact ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ของแม็กกับแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคลิปหน้าแม็กกับแม่จะพาไปเรียนรู้พืชผักสมุนไพรอะไรอีกรอติดตามชมนะครับ